พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแก่น อย่าได้เพียแตกมังคือน้ำพาข้าวเหนียวเพิ่นว่าสามัคคีกันไว้คือฝนแสนหา ตกลงมาจากฟ้าไหลโห้มหงสู่หนองเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้ากหบดีเมธีนักปราชญ์ ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับมื้อนี้กับผมชุมพร นามบุดดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกันเยี่ยมครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกลับมานำเสนอรถไถคูโบต้า นะครับเป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ มาพร้อม อุปกรณ์ สองชิ้นนะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเอกสารครบนะครับ อุปกรณ์มีสองชิ้นนะครับ มีด้านหน้านะครับ พร้อมด้วยโรตารี่ สำหรับพี่น้องผู้บ่ทันมีโรตารี่ไปปั่นเขาปั่นน้ำปั่นนานะครับ อย่างเหลือหลายอยู่ สองชิ้นนะครับเป็นของ เอ่อของคูโบต้านะครับ เค อาร์ หนึ่งหกสองนะครับตัวนี้ ยาง ถือว่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไปได้นะครับ ท้ายสวยนะครับแต่ว่ามีห้อยเหรียญน้ำแน่น้อยหนึ่งนะครับ ท้ายยังไม่เคยเปิดนะครับ สิ้นเดิม หลังคา ตัวนี้เป็นของคูโบต้านะครับ เค อาร์ หนึ่งหกสอง ไม่ขาดบอมิวสิก รถเดิมๆนะครับสีเดิม ไม่มีผุนะครับไม่ผุ ไม่ผุ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทนะครับอ่ะขึ้นมาดู มิวสิก ตามสภาพครับพี่น้อง ไฟหน้า สวยๆนะครับ เปิดไฟดูลูก เครื่องปันๆนะครับ ไฟติดครับ ไฟติดแตรติด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทนะครับ เครื่องนิ่มๆแล้วเครื่องเดิม เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ เอกสารพร้อมนะครับ ระบบโฟลินใช้ได้ครับงานรับประกัน แดงๆปัดๆนะครับ ผมเป็นใช้งานได้ปกตินะครับ แสนเก้าหมื่นสามพันบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องครับอยากได้ไปใส่ไปใช้ ให้บ่หอนเกียร์บ่หอนนะครับ เครื่องเกียร์ดี เอกสารครบ รถเดิมครับพี่น้องครับ รถน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องครับนี่ก็ สมรรถนะของ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับลุยน้ำได้ดี มิวสิกปลาปั้นอันนี้รถปั้นอันลอตเตอรี่บ้างดู ปั้นลอตเตอรี่บ้างดู <coughs> นั่นแหละยุตีนั่นน่ะยุขาขวาน่ะ ลงดินเลย น้องอยากได้รถไปปั้นให้ไปหน้าหน้าปั้นหน้านะครับ ขาวัชพืชหรือว่าที่บ้านเขาครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาท พี่น้องสนใจก็โทรมาศูนย์หกสองแปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ไปได้ป่ะพี่ เครื่องเดิมนะครับ สีงามๆครับสีสัน สีเครื่องยังสวยๆนะครับ เดิมเครื่องเดิม วันนี้ไอ้น้ำบ่ดันนะครับ สนใจก็โทรมาหากันครับพี่น้องครับศูนย์หกสองแปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์เด้อพี่น้องครับศูนย์หกสองแปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ครับร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามทุกคนครับสวัสดีครับ